สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stang Story นะครับ คลิปนี้นะครับผมพ่อโอนะครับจะพาทุกๆคนนะครับมาเที่ยววัดเซนโซจิ หรือบางคนเรียกวัดนี้ว่าวัดอาซากุสะนั่นเองนะครับ ผมจะพาเดินกันตั้งแต่ทางเข้าของด้านหน้าวัดกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเหมือนเป็นย่านการค้าที่มีร้านขายของที่ระลึกขายขนมและก็ขายของฝากนะครับผม จุดนี้เรามาถึงวัดแล้วนะครับ วัดเซนโซจินั่นเอง วัดที่มีประตูและโคมแดงขนาดยักษ์โดดเด่น เป็นจุดถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอินของคนที่มาเที่ยวย่านอาซากุสะของโตเกียวนะครับ คนเลยเรียกกันจนติดปากว่าวัดอาซากุสะ จริงๆ วัดนี้ชื่อวัดเซนโซจินะครับ เนื่องจากตัวอักษรคันจิของชื่อวัดเป็นตัวเดียวกันกับชื่อย่านของอาซากุสะ แต่ออกเสียงต่างกันนะครับ ถึงทำให้มีคนเข้าใจผิดก็คงไม่แปลกกันครับ มาถึงจุดเด่นของวัดเลยนะครับ คือเป็นจุดเช็คอินนั่นเองก็คือโคมไฟที่หนักถึง เจ็ดร้อย กิโลนะครับ สีแดงโดดเด่นมาก เป็นสัญลักษณ์ที่ใครเห็นก็ต้องนึกถึงอาซากุสะหรือวัดเซนโซจิทันทีครับผม หลังจากที่เราเดินผ่านโคมแดงมานะครับ เราก็จะเจอกระถางธูปนะครับ ตรงนี้เป็นความเชื่อนะครับ ที่เชื่อกันว่าถ้ากวักเอาควันธูปนะครับ เข้าหาตัว จะทำให้ความโชคดีมาหาทำให้นักท่องเที่ยวและคนญี่ปุ่นเองมากวักควันธูปเข้าหาตัวกันมากมายทีเดียวครับ นอกจากนี้การทำบุญด้วยเหรียญโกเอ็นนะครับ หรือเหรียญห้าเยน จะทำให้โชคดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกครับผม ต่อจากนี้เราไปชมบรรยากาศภายในวัดกันเลยนะครับ ผมจะพาไปเดินเล่นทั่วๆวัดเลยครับผม ไปดูกันครับ